สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็พี่วาจะมาทำการทดลองนะคะ M&M นะคะ ให้มันไหลเป็นสายรุ้งนะคะ อันนี้คือเห็นมาจากช่องของญี่ปุ่นนะคะ ชื่อช่องว่าเซยกินอะไรสักอย่างนะคะจำไม่ได้นะ ก็เขาเอา MM นะคะมาเทใส่จานนะคะ เดี๋ยววันนี้พี่จะลอง ทำบ้าง ก็เรียง MM ให้มันเป็นวงๆ แล้วเดี๋ยวเราเอาน้ำมาเทใส่ เรียงกันค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการเรียงนะคะ ตอนนี้นะพี่มีความรู้สึกว่าถ้าเราเทน้ำลงไปน้ำจะไหลออกข้างๆแล้วมันจะไม่ไหลแน่เลยอะเดี๋ยวลองดูนะคะ เดี๋ยวเราจะเทน้ำลงไปแล้วนะ น่าจะได้นะ เยอะไปหรือเปล่า เอ้ยน้ำมันไหลละสีมาแล้ว เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะคะว่า สีเริ่มออกแล้วค่ะ เราต้องพยายามเทให้ได้ครั้งเดียวนะ โอ้ยสวยจังเลย มันเริ่มวิ่งแล้ว เสียงเปลี่ยนนะคะ มันเริ่มวิ่งแล้วค่ะ สวยมาก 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 ไม่รู้ว่าตรงกลางมันจะวิ่งมาถึงหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราหาจุดศูนย์กลางให้เขาดีกว่า นี่ สีฟ้าลงไปเลย สีเดียวก่อน ให้มันเป็นสีฟ้าวิ่งออกมาเนาะ ออกไหมออกไหม เอ๊ะสวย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  สีมันดูไอ้นี่ไปหน่อยนึง มีการเรียงสีได้มีความช้ำ สีน้ำตาลมันจะทำให้เพื่อนสีไม่สวยนะคะ แต่ก็ถือว่าสวยงามมากทีเดียว มันไหลออกไปข้างๆหมดเลย มันเลยไม่วิ่งมาตรงกลางอะ่ะ ก็ถือว่าโอเค เล่นไป เฮ้ นี่นะคะ ตอนนี้ก็ละลาย แล้วมันก็หยุดวิ่งแล้วอะเรามาเล่นกัน สีผสมกันเละหมดเลยค่ะ ก็ตอนนี้ก็มีความรู้สึกว่าเสียดายอ่ะ ดูสิ มันละลายสีข้างนอกมันละลายเหลือแต่ช็อกโกแลตข้างในหมดเลยนะคะ เริ่มเน่าแล้วค่ะ ไม่โอเค ดูสิ เสียดายอ่ะ กินได้นะคะ อย่างนี้เพราะว่าเราใช้น้ำที่เป็นน้ำกินน้ำดื่มเนาะ มาเรามีสำรอง ลองอีกรอบหนึ่ง เราไม่เอาสีน้ำตาลดีไหม ถ้าสีน้ำตาลมันทำให้ไม่สวยเราไม่เอาสีน้ำตาลนะ เก็บสีน้ำตาลให้หมด โอเค คราวนี้เราก็มาใส่น้ำลงไปนะคะ น่าจะไม่ต้องเยอะแบบเมื่อกี้เนาะ โอเค ลืมอ่ะ จริงๆอยากทำให้มันเป็นแบบแนวนอน เดี๋ยวค่อยทำแล้วกัน อันนี้สวยมากเลยค่ะ อันนี้แบบ ไม่มีสีน้ำตาลมาเลอะเทอะอะ แต่ที่รู้คืออันนี้มัน สีแดงมันเกยอยู่อะ ยังไงดี <gasps> ไม่สวยเลย ไปยุ่งกับมัน เรียบร้อยค่ะ กลายเป็นวงสวยงามเลยทีเดียว สนุกมากทำง่ายด้วย เปลืองด้วย อร่อยด้วย อันนี้ด้วยความที่พื้นที่มันค่อนข้างเล็กนะคะ มันก็เลยละลายออกมาได้แบบสีชัดเจนมากๆเลยนะคะ น้องๆลองไปทำดูนะคะ อันนี้ก็แค่ซื้อ m&m มาแล้วก็ใส่จานรอให้มันวิ่งเนาะ ก็จะเป็นการเล่นอะไรที่เพลิดเพลินมากเลยนะคะ แล้วที่เหลือเราก็ยังเอามากินได้ เพราะว่าเราใช้เป็นน้ำดื่มนั่นเองนะคะ โอเค สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ